Easy Card ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กัน กับ Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะอยู่กันกิจกรรมเงาแห่งอดีตกาลวันสุดท้ายนะครับ
So this is a day in the life of the traveler.
ซึ่งในวันแรกกับวันที่2เนี่ยผมก็ทำคลิปไปแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายวันที่3นะครับ เริ่มแรก quest เนี่ยมันก็จะให้เราคุยกับ NPC นะครับ หลังจากนั้น NPC มันก็จะให้เรามาที่ลานบริเวณนี้นะครับ นี่ เมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ มันจะเป็นลานโล่งๆ ให้เราติดตั้งเครื่องมือนะครับ เหมือนวันแรกที่ผมทำคลิปนะครับ กดใช้งานนะครับ หาเครื่องมือที่มันฝังอยู่ตามนี้นะครับ ผม 3 จุด เมื่อเราขุดเจอทั้ง 3 จุดแล้วเนี่ยก็กลับไปคุยกับ NPC นะครับ เมื่อคุยเสร็จแล้ว มันก็จะมีเสาท้าทายโผล่มาตรงกลางแบบนี้นะครับผม ซึ่งวิธีการเล่นในกิจกรรมวันสุดท้ายเนี่ยก็คือกดท้าทายนะครับ แล้วก็เอาไฟฟ้าชาร์จนะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็คือกิจกรรมวันที่2นะครับผม เอาไฟฟ้าโจมตีไอ้เครื่องปั่นไฟนะครับ ทั้ง 3 จุดเนี่ยให้มันหมุนนะครับ ให้มันชาร์จไฟ แล้วระหว่างนั้นเนี่ย ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะลุกขึ้นมาไล่โจมตีเราด้วยนะครับ แล้วก็จะ มี monster สุ่มเกิดเหมือนเดิม
I only wish life could be as leisurely as this a little more often.
เลยนะครับผม เงื่อนไขการผ่านก็คือให้เรา
<laughs>
ชาร์จไฟแล้วก็รอให้เครื่องเนี่ย
How greedy of me.
ปั่นให้เต็ม 100% เหมือนเดิมนะครับ ระหว่างนั้นมันก็จะมีเงื่อนไขต่างๆ ให้เราทำนะครับผม นี่นะครับ เงื่อนไขตามนี้เนาะ ก็คือการเอาชนะเจ้า Rune Guarder เนี่ย ก็คือป้องกันเครื่องปั่นไฟนะครับ ให้มันปั่นเสร็จ แล้วก็เจ้า Rune Guarder เนี่ยมันก็จะล้มลงไปนะครับ อันนี้ก็คือผ่านปกตินะครับ เราก็จะสำเร็จเงื่อนไขนี้นะครับ เงื่อนไขที่2 โจมตีจุดอ่อนของ Rune Guarder 8 ครั้ง นั่นก็คือโจมตีจุดอ่อน 8 ครั้งตามความหมายมันเลยนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถเก็บ stack ได้นะครับ ก็คือท้าทายครั้งหนึ่งแล้วก็โจมตีจุดอ่อน ไม่ว่าจะเป็น 1 ครั้ง 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งเนี่ย มันก็จะเป็น 1/8 2/8 3/8 อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ถ้ายังไม่ครบก็ท้าทายอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ ผมค่อยๆเก็บไปได้ วิธีการโจมตีจุดอ่อนเนี่ยก็คือรอนะครับ ให้มันเป็นแสงส่องขึ้นมา มันก็จะมีบริเวณเท้านะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม เอาดาบฟันหรือว่าเอาธนูยิงก็ได้นะครับผม แล้วก็ตรงบริเวณลูกตานะครับ อันนี้ก็เอาธนูยิงได้นะครับผม ก็จะเป็นการโจมตีจุดอ่อนเนาะเงื่อนไขที่3นะครับผมสำเร็จโดยที่เจ้าเครื่องเนี่ยมีความทนทานคงเหลือมากกว่า 50% นั่นก็คือการ monster ไม่ให้ไปโจมตีเจ้าเครื่องปั่นไฟให้มันเลือดลดนั่นเองนะครับผมพยายามอย่าให้มันต่ำกว่า 50% ตรงเงื่อนไขนี้ผมก็จะมีแนะนำนิดหน่อยก็คือเน้นเป็นการ force ก็ได้นะครับผมเล่นน้ำน้ำแข็งในการแช่แข็งศัตรู force monster เพื่อไม่ให้มันโจมตีเจ้าเครื่องปั่นไฟนี้ได้นะครับผมข้อต่อมาก็คือสำเร็จภายใน3นาทีอันนี้ก็คือพยายามเลี้ยงเครื่องปั่นไฟไม่ให้ไฟมันหมดนะครับแล้วมันก็จะเสร็จภายใน3นาทีแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมถ้าเราไม่ทิ้งนานจนเกินไปอะเนาะข้อรองสุดท้ายนะครับผ่านโดยไม่ให้เจ้า Ruin Guarder เนี่ยลงไปใช้ฟังก์ชันการซ่อมแซมตนเองนั่นก็คืออย่าโจมตีมันจนเลือดหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือพยายามอย่าโจมตีโดนตัวมันเนาะใช้เป็นดอกไม้กันยูล่อหรือว่าตุ๊กตาเอมเบอร์ล่อหรือว่าตุ๊กตาโมนาอะไรเนี่ยพวกตัว provoke นะครับผมล่อไม่ให้มันโจมตีเสาแล้วเราก็พยายามอย่าตีมันอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นแช่แข็งก็ได้นะครับผมแต่ว่าอย่าโจมตี skill รุนแรงจนเกินไปจนทำให้มันพังนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็ตรงข้ามกับอันเมื่อสักครู่นะครับอันนี้คือตีให้มันพังแล้วลงไปนั่งเป็นจำนวน2ครั้งใน1ตานะใน1ตานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเงื่อนไขต่างๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดูสักรอบนะครับผม กดท้าทายแบบนี้นะครับก็เอาไฟฟ้าโจมตีไปนะครับ นี่ Ruin Guarder มันก็จะลุกมานะครับถ้าใครมีกันอยู่นะครับโยนดอกไม้ล่อแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ย มันจะไม่ไปตีเสานะ แล้วก็รอยิงจุดอ่อนครับนี่ยิงไปลูกตาอันนี้ถือว่าเป็นการ
Healthy body, healthy mind.
ยิงจุดอ่อน1ครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็ มารอตีจุดอ่อนตรงขาก็ได้ครับผม อันนี้ใช้เป็นแช่แข็งนะครับผมก็คือใช้เป็นน้ำแข็งกับ
For Rex Lapis.
น้ำนะครับในการแช่แข็ง monster เนาะ
Oh.
นี่สังเกตตรงเท้านะครับมันจะมีไฟเหลืองๆอยู่เมื่อสักครู่นะครับเนี่ย เราสามารถตีสกัดเพื่อเป็นการตีจุดอ่อนมันได้นะครับผม นี่เห็นไหม อันนี้คือเป็นการตีจุดอ่อนตรงขานะครับ
No turning back! Whirling snow!
นี่มี monster อีกกลุ่มเกิดนะครับผมแล้วก็มากันนะครับผม
Flash!
เพื่อไม่ให้มันโจมตีเครื่องปั่นไฟตรงนี้จนพังนะครับ
Embrace the ice!
ระวังมันไถนะครับ skill นี่แรงนะครับผม <laughs> ว่าแล้วก็โดนเลยนะครับผม นี่เห็นไหมครับขามันเรืองแสงตีขามันนะครับ มันก็จะชะงักเนาะ
Take flight!
A worthy adversary. Blaze over.
ถ้าใครไม่อยาก กำจัดมันเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับผมใช้เป็นแช่แข็งเนาะ
Oh, ready, steady, go!
แบบนี้นะครับ ถ้าเครื่องไหนมันไฟหมดนะครับ ก็หมั่นเติมไฟฟ้านะครับ
Flash! Kamisato Art! Soumetsu!
นี่นะครับ อันนี้จะเป็นการซ่อมแซมตนเองนะครับ ก็คือเราตีมันจนพัง มันจะนั่งแล้วก็ฟื้นเลือดแบบนี้นะครับ
Quiver! No touching!
นี่นะครับ อันนี้เป็นการยิงจุดอ่อนเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น ก็ลองเล่นวนแล้วก็ลองทำตามเงื่อนไขมันดูนะครับผม 3-4 รอบก็น่าจะผ่านทั้งหมดแล้วนะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม บ๊ายบายครับ